สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกมไข่กัน เรามาดูกันนะว่า เจ้าไข่พวกนี้เมื่อแตกออกมาแล้วจะกลายเป็นตัวอะไร ไปดูกันเลยนะเพื่อนๆ นี่แน่ลงไปแล้วนะจ๊ะ อ๋อ ลืมไป วันนี้เพื่อนๆอยู่กับเราหมูรินบินนะจ๊ะ ไปเล่นเกมกับเรากันเลยจ้า อุ๊ย ไดโนเสาร์สีส้มใช่ไหมทุกคน นี่ ถ้าไดโนเสาร์สีส้มรวมตัวกัน ก็จะกลายเป็นน้องไดโนเสาร์สีน้ำตาลน่ารัก ที่มีเปลือกไข่หุ้มอยู่ด้วยนะ อุ๊ย ไดโนเสาร์สีม่วงมาแล้วทุกคน ทุกคนคิดว่าเราจะเล่นเจ้าไข่ไดโนเสาร์ตัวเนี้ย ได้ถึงตัวไหนนะ เราจะเล่นได้ครบไหมเอ่ย ไปดูกันเลยนะจ๊ะ โอ้โห ลงไปแล้วจ้า นี่เจ้าไข่น้อยไข่นกกระทา เอ้ยไม่ใช่ ไข่สีม่วงลงไปแล้ว อันนี้ไข่สีส้ม อุ๊ย บวกกันกลายเป็นเจ้าไดโนเสาร์สีม่วง แสนน่ารัก ดูสิอ้วนกลมน่ารักเชียว อุ๊ยอุ๊ย กลายเป็นไดโนเสาร์สีแดงที่แบบหน้าตาแบบ ฉันกำลังโมโหไม่สบอารมณ์อยู่นะพวกเธอ อืม เราจะเล่นได้ไหมนะ จะเล่นได้ถึงเจ้าไดโนเสาร์ตัวไหนกันนะทุกคนจ๋า ดูสิ ไข่สีส้มลงมาแล้ว ไข่สีชมพูบวกกันเป็นสีส้ม นกกระทาบวกกันเป็นสีม่วงนะจ๊ะทุกคน เอาเจ้าสีส้มมาชนกับเจ้าสีส้มตัวนี้ดีกว่า เฮ้ย ไข่สีฟ้าอยู่ข้างล่างไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน อุ้ยนิดเดียวทุกคนเกือบจะชนแล้วว่ะ แต่ก็ไม่ชน ไม่เป็นไรเอาใหม่ ไข่สีชมพู จะได้ไดโนเสาร์ตัวไหนมามั่งนะ เล่นยังไงถึงจะได้ไดโนเสาร์ทุกตัวนะจ๊ะทุกคน ตุ๊บตุ๊บ ถ้าไดโนเสาร์สีแดงบวกกันจะกลายเป็นตัวอะไรนะ นี่ โอ้โห ลงไปแล้ว สีส้มลงไปแล้ว อุ้ย สีชมพูตรงนี้ นี่ไข่นกกระทาลงไปแล้ว อุ้ย เฮ้ย ไดโนเสาร์ตัวนี้น่ารักมากเลยอะทุกคน แบบจุบุจิบิมากเลย ไดโนเสาร์สีเหลืองส้มๆ น่ารักจัง เราจะได้ไดโนเสาร์ตัวต่อไปไหมนะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไข่ลงไปแล้วทุกคนจัดการเลย นี่ไดโนเสาร์ลูกเจี๊ยบ กลายเป็นชื่อว่าไดโนเสาร์ลูกเจี๊ยบก็แล้วกันนะ อุ้ยไดโนเสาร์สีแดงดูทำหน้าตาเขาดิ แบบว่าฉันจะโมโหเธอแล้วเนาะ อุ้ยได้ตัวที่สองแล้วว่า น้องมีเขาด้วย จึ๊บเฮ้ย น้องรวมตัวกันแล้วทุกคน ดูดิ ได้ไดโนเสาร์สีเหลืองน่ารักตะมุตะมิมา และจะทำยังไงให้เจ้าไดโนเสาร์สีเหลืองตะมุตะมิสองตัวนี้รวมตัวกันล่ะเนี่ย อยู่ห่างกันตั้งเยอะ เอาไงดีนะ อุ๊ย ยังไม่โดนทุกคน นี่เจ้าไดโนเสาร์สีม่วงมีสามตัวเลยอะ อุ๊ยไข่สีฟ้า นี่ไดโนเสาร์สีส้ม โอ้เอ้ยได้ไดโนเสาร์สีน้ำอ้ายได้แล้วได้แล้ว ได้เจ้าไข่ไดโนเสาร์ลูกเจี๊ยบหนึ่ง สอง ตัวที่สามอยู่ตรงไหน สามอุ้ยได้ตัวสีแดงมาแล้วทุกคน โอ้ยแต่เราอยากให้ไดโนเสาร์สีเหลืองรวมตัวกันจังเลยนะเนี่ย มันจะรวมตัวกันได้ยังไงอยู่ห่างกันขนาดนี้ เฮ้ยสีฟ้าลงไป สีชมพูเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเอ้ยสีส้มชั้นนี้ดีกว่า เอาไว้ตรงไหนนะ เฮ้ย สีชมพูกิ้งมาโดนกันหน่อยอุ้ยไม่กิ้ง รวมตัวหน่อยจ้าไม่รวมตัวเลยอ่ะทุกคนดูดิ เราว่านะเอ้ย รวมตัวแล้วทุกคน ดูดิน้องไดโนเสาร์สีเขียวทำหน้าแบบว่าอึบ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 เหมือนจะร้องไห้นะ แต่ไม่ร้องหรอกน้องเก่ง เฮ้ยเหลือไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งทุกคนคิดว่าเราจะได้ไหมอ่ะ โอ้ยลงไปก่อนสีฟ้ารวมตัวเลยจ้าอุ้ยสีฟ้ารวมตัวอ้ายได้ไดโนเสาร์สีแดงมาแล้ว จะได้ไหมนะไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวอะไรกัน อยากเห็นไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายจังเลย เล่นยังไงนะถึงจะได้ไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายเนี่ย อุ้ย เฮ้ยจะเต็มแล้วอะทุกคน ไข่ไดโนเสาร์จะเต็มช่องแล้วว่ะอยากได้ไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายจังเลย มีใครเล่นได้บ้างไหมอะ อยากรู้ว่าเล่นยังไงถึงได้ เฮ้ยได้เจ้าตัวสีแดงมาแล้วทุกคน มาแล้วตัวสีแดงมีสองตัวเลย อยากได้ตัวสีเขียวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวทำยังไงดีถึงจะได้นะ เฮ้ยเจ้าตัวสีแดงไม่รวมตัวกันเลยอ่ะ เฮ้ยสีเหลืองเกือบจะรวมตัวกันแล้วทุกคน เฮ้ยถึงจริงเลยเราจะได้ไหมทุกคนอุ๊ย แต่เราจะหมดช่องแล้วนะทุกคน โอ้ยติดตัวสีฟ้ากิ้งลงมาไม่ได้อะทุกคนดูดิ สีชมพูไปนี่ก่อนอุ๊ย สีน้ำตาลกิ้งอุ๊ยไม่กิ้ง ไม่กิ้งยังไงก็ไม่กิ้งดูดิ นี่เราจะได้ไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายไหมเนี่ย ตัวสีม่วงมาเย้า สีฟ้าจัดไปเลยอุ้ยตัวนึงสีส้ม น้องส้มมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะ นี่อุ้ยน้องไข่นกกระทา อุ้ยหรือว่าเรา จะไม่ได้ไดโนเสาร์ตัวสุดท้าย อุ้ยน้องสีเหลืองไม่บวกกันนะทุกคน น้องสีเหลืองไม่ยอมรวมตัวกัน โอ๊ยโอ๊ย น้องสีเหลืองบอกพวกเธออย่าหล่นมาใส่หัวฉันนักสิฉันรู้สึกหนักหัว ตัวกลมบ้องน่ารักกันเชียวนะ โอ้ยสงสัยฉันจะไม่ได้น้องสีเขียวอีกตัวหนึ่งแน่ๆเลย มันจะเต็มช่องแล้วไว้ตรงไหนดี โอ้ยไว้ตรงไหนดีอะทุกคน คิดคิดโอ้ยเอาไว้ตรงนี้แล้วกันคิดไม่ออก อุ้ย โอ้ยงานนี้ฉันว่าเปียงปองแน่ๆเลย ไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายเป็นตัวอะไรกันแน่อยากเห็นจังเลย ว้าว สีฟ้ารวมตัวกันจ้าสีส้มรวมตัวกันก่อน นี่ลูกเล็กรวมตัวกันเลยสีม่วงไป เฮ้ย เฮ้ยสีแดง ได้สามตัวเลยอะทุกคนคิดดูดิน้องสีแดงเมื่อไหร่จะรวมตัวจ๊ะแต่มีน้องสีฟ้ากั้นอยู่ตรงกลางจะรวมตัวยังไงก่อนปึ๊บอุ๊ยไม่โดนอะทุกคนเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วทุกคนดูดิเอ้ยน้องส้มรวมตัวอ้าวไม่รอดจบเกม